นี่คือพระเอกยอดชายเมฆสุวรรณกับนางเอกเพชรา เชาวราษฎร์ สองท่านนี้แสดงหนังร่วมกันเพียงแค่4เรื่อง นี่เรื่องแรกครับไม้ป่า นี่เรื่องที่สอง เจ้าปลิวสิงห์สุพรรณ นี่เรื่องที่สามแววเสียงลมรัก และเรื่องสุดท้ายเรื่องชะตาชีวิต และในหนัง4เรื่องนะครับที่พูดเมื่อสักครู่นี้ ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวครับเรื่องชะตาชีวิต ที่ยังมีเศษฟิล์มเหลือให้ดูภาพได้ นางเอกเพชรา เชาวราษฎร์นั้นเข้าวงการหนังไทยมาตั้งแต่ ปี 2505 นะครับเรื่องแรก บันทึกรักของพิมพ์ชวี คู่กับพระเอกมิตรชัยบัญชา ส่วนพระเอกยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ เข้าวงการในปี 2014 หนังเรื่องแรกก็คือน้ำใจพ่อค้า แสดงคู่กับนางเอกกัมพูชาคุณดีเสวตนะครับที่โด่งดังมาจากเรื่อง งูเก่งกอง แล้วนางเอกคนที่สองของคุณ ยอดชายเมฆสุวรรณก็คือคุณอรัญญานามวงศ์ เชื่อไหมครับว่า คุณยอดชายนั้นแสดงหนังตั้งแต่ปี 2014 นะครับแต่กว่าจะได้จับคู่กับนางเอกเพชรา เชาวราษฎร์นั้น ปาเข้าไปในปี 2516 โดยหนังเรื่องไม้ป่านั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 2016 ส่วนหนังเรื่องที่สองเจ้าปลิวสิงห์สุพรรณนั้น เข้าฉายเมื่อวันที่ 12 เดือนตุลาคม ปี 2516 และหนังเรื่องแววเสียงลมรักของคุณทงไหสุวรรณทัศน์นั้นเข้าฉายครั้งแรกวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2517 จากนั้นก็มีการถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องชะตาชีวิต ใช้สองพระเอกนะครับก็คือคุณยอดชายเมฆสุวรรณ อีกท่านหนึ่งที่เป็นพระเอกยืนมาตั้งแต่ต้นเรื่องก็คือคุณ คันชิตขวัญประชานางเอกก็จะเป็นคุณรุ้งลวรรณศรีปฏิมากูลคนนี้ครับ แล้วก็นางเอกเพชรา เชาวราษฎร์ แต่ว่าหนังเรื่องนี้มีความล่าช้าในการถ่ายทำนะครับแล้วก็ล่าช้าในการออกฉาย โดยหนังได้ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน ปี 2519 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง ถ้าท่านใดมีโอกาสดูหนังเรื่องนี้เต็มๆเรื่องนะครับจะพบความผิดปกตินะครับของดาราอย่างนางเอกเพชรา เชาวราษฎร์นะครับ ต้นเรื่องกลางเรื่อง แล้วบางที ปลายเรื่องนะครับ หน้าตาของคุณเพชรานั้นจะไม่เหมือนเดิมนะครับจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ก็เพราะว่าเป็นการถ่ายทำที่ล่าช้านะครับ ปกติหนังหนึ่งเรื่องนั้นถ่ายทำ1 เดือน 2 เดือนก็เสร็จนะครับเพื่อที่จะฉาย แต่ว่าเรื่องนี้ช้าจริงๆนะครับ คุณตุ๊กตาจินดานุชซึ่งเป็นดาราเด็กในเรื่องนี้ก็ เล่าให้ฟังนะครับว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายคุณตุ๊กตาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับแสดงเป็น ลูกสาวของคุณเพชรา เชาวราษฎร์ที่เกิดกับคุณคันชิตขวัญประชา แล้วต่อมานะครับเมื่อ โตขึ้นนะครับ คือในบทหนังโตขึ้นแต่จริงๆหนังเขาไม่ต้องให้โตมากนะครับแต่คุณตุ๊กตานั้นโตขึ้นในตอนท้ายเรื่องจริงๆนะครับ คุณตุ๊กตาจินดานุชดูหนังเรื่องนี้ที่ตัวเองแสดงก็ยังตกใจนะครับว่าทำไมหนังเรื่องนี้ บางทีก็ตัวจิ้วเดียวนะครับคุณตุ๊กตา แล้วพอเวลาในหนังผ่านไปคุณตุ๊กตาก็โตขึ้นตามลำดับเหมือนกับ หนังรอให้คุณตุ๊กตาโตขึ้นแล้วก็ถ่ายทำ ซึ่งจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่คุณยอดชาย เมฆสุวรรณนะครับกำลังเศร้าใจนะครับเพราะว่าในเรื่องเขาเปิดมาให้จับคู่กับคุณรุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูลนะครับ ส่วนคุณเพชรา เชาวราษฎร์นั้น ตอนนี้ก็มาพักอาศัยอยู่กับคุณยอดชาย เมฆสุวรรณเพราะว่าตัวเองนั้น สติฟั่นเฟือนนิดหนึ่งนะครับหนีออกจากบ้านมาคุณยอดชายนั้นนำตัวมารักษา คุณเพชราจำลูกไม่ได้นะครับจำสามีในเรื่องก็คือคุณคันชิตขวัญประชาไม่ได้นะครับ ก็ได้คุณยอดชายช่วยรักษา จนความจำเริ่มฟื้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าคิดว่า ลูกนั้นไม่อยู่แล้วคิดว่าสามีนั้นไม่อยู่นะครับ พอใกล้ชิดกับคุณยอดชายแบบนี้นะครับ ก็ สงสารคุณยอดชาย คุณยอดชายเองก็สงสารคุณเพชรา ทั้งสองก็เลยคิดว่าจะปลงใจรักกันนะครับอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจะอยู่ด้วยกันได้หรือไม่นี่ มันเป็นเรื่องของ โชคชะตา เป็นเรื่องของฟ้าลิขิตจริงๆนะครับ ไม่งั้นหนังเขาไม่ตั้งชื่อเรื่อง ชะตาชีวิตหรอกครับ หนังทั้งเรื่องนะครับแม้ว่าคุณเพชราจะแสดงตลอดทั้งเรื่อง คุณยอดชายนั้นมากลางเรื่องนะครับแล้วก็มีบท คู่กับคนอื่นร่วมกับคนอื่นหลายฉากนะครับ ก็ถือว่าแสดงได้มากพอสมควรสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่ว่าฉากที่ชนกันจริงๆนะครับกับคุณเพชรา เชาวราษฎร์ วันนี้ผมตัดมาให้ดูทั้งหมดนะครับนี่ชนกันจริงๆมีแค่นี้จริงๆนะครับ นี่คือหนังเรื่องท้ายสุดนะครับของคุณ เพชรา เชาวราษฎร์ที่แสดงเป็นนางเอกให้กับคุณยอดชาย เมฆสุวรรณนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้แสดงอีกเลยนะครับจนกระทั่งเรื่องสุดท้าย ปี 2021 ก็แสดงไปเป็นแม่สรพงษ์ชาตรีนะครับหนังคุณชรินทร์นะครับ ก็ต้องแสดงนะครับถ้าหนังคนอื่นนั้นไม่รับแล้วนะครับ คนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็พอดูล่าช้าไปด้วยก็จะรู้สึกว่า คุณเพชราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับจากเรื่องสายฝนที่ คนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง มาเรื่องนี้ก็ยิ่งเห็นไปนะครับ นี่ครับฉากที่ทั้งคู่ปลงใจจะรักกัน และฉากที่ผมตัดมาตรงนี้เลยนะครับจริงๆจะเห็นคุณตุ๊กตาจินดานุชเด็กคนนี้แหละครับเด็กหญิงตุ๊กตา เข้าไปร้องอ้อนวอนกับแม่นะครับบอกว่าให้มาอยู่กับพ่อ แต่แม่นั้นสัญญากับหมอแล้วนะครับหมอก็คือคุณยอดชาย บอกจะแต่งงานกัน คุณคันชิตนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเพราะว่า ชะตาชีวิตนั้นทำให้ตัวเองต้องพิการแล้วก็ เมียนั้นทิ้งไปนะครับ โดยที่จำไม่ได้ ก็ได้แต่หวังนะครับว่า โชคชะตาลิขิตจริงๆแหละครับที่จะทำให้ทั้งคู่ กลับมาอยู่ด้วยกันได้นะครับก็รักแท้ต้องเสียสละ คุณยอดชายเองก็เรียกว่ากระอักกระอ่วนใจนะครับที่ เมื่อรู้ว่าเขามีเจ้าของมีลูกด้วยกันตัวเองนั้นจะทำยังไงล่ะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องชะตาชีวิต คุณเพชรราชวราชตอนที่คุยกับผู้สื่อข่าว ในงานศพคุณยอดชายเมฆสุวรรณ ถามว่า กับคุณยอดชายนั้นแสดงหนังด้วยกันเยอะไหมท่านก็บอกว่า4เรื่อง แล้วก็แทบจะไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับหนังด้วยกันเลยนะครับเพราะว่า โอกาสที่จะแสดงหนังด้วยกันนั้นน้อยนะครับแล้วยิ่งมาถึงวันนี้นะครับแสดงหนังด้วยกันเพียงแค่4เรื่อง บางคนอยากดูนะครับไม้ป่าเจ้าปลิวสิงห์สุพรรณ แววเสียงลมรักนั้นตามหาฟิล์มหนังไม่เจอนะครับ เหลือเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวล่ะครับเรื่อง ชะตาชีวิตที่พวกเราตามไปเจอฟิล์มหนังครบจบเรื่องนะครับ อยู่ในกลุ่มฟิล์มของโรงหนังเฉลิมเอก ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เลยได้มีโอกาสเห็นบทบาทของคุณยอดชายเมฆสุวรรณแสดงคู่กับ นางเอกเรียกว่านางเอกยอดนิยมในอดีตนะครับคุณเพชรราชวราช วันนี้ผมก็เลยตัดเฉพาะฉากที่เห็นคุณยอดชายเมฆสุวรรณ กับคุณเพชรราชวราชนั้น เข้าฉากแสดงด้วยกันเอามาฝากทุกท่านนะครับ